สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ครูให้แต่ละกลุ่มไปสืบค้นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของภูผาม่านของเรา เรียบร้อยดีไหมคะ เรียบร้อยดีค่ะ งั้นเดี๋ยวขอให้กลุ่มที่จะรายงานเกี่ยวกับตำนานเมืองทองคำของภูผาม่านของเรา เชิญรายงานหน้าชั้นเรียน ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
แต่ก่อนกี้ พันแปดปีปาย มีเมืองทองอยู่ภูผาม่าน ไฟไหม้ม้างเมืองทอง มุดมอด หมดมอด เมี้ยนซุมเสื้อเผ่าพันธุ์ มีดาบสะเฒ่า นำพองลี้ซ่อนในถ้ำกว้างกลางดาวน้อยภู เป็นทองแท้ราคาแสนโกฏิ บุญบ่มาวาสนาบ่ให้แสนสิค้นกะบ่เห็น นี่นี่พวกเธอรู้ไหมที่ภูผาม่านมีกรุเขมรหนึ่งแสนโกฏิเลยนะ
ฉันว่าอาจจะมีนะ
ฉันว่าอาจจะมีเหมือนกัน งั้นเราไปหาข้อมูลกันไหม
ที่ไหน
ห้องสมุดปะปะ
ไป
ที่ฉันเจอแล้ว มันมีอยู่จริง แต่แต่ถ้าจะหาต้องหาสัญลักษณ์เขมร หนังสือก็บอกมาน่ะ
งั้นงั้นเราไปหากันไหมเผื่อเราจะได้คนของกัน
เออดีดี งั้นเราไปดูเขมรกันก่อนนะ
เสาร์ที่นี่เราไปเจอกันที่เขมรนะ
จะไปไหนกันหรอ นั่นสิดูท่าทางนี้ใจแปลก
ก็ไปขุดเขมรกันสิ ไปหาทองหนึ่งแสนโกฏิแล้วทำไม
พวกเธอนี่ไร้สาระเนาะมันไม่มีอยู่จริงหรอก
เออ มันมีอยู่จริง
อีแค่ เฮ้ยหินสวยจัง มึงมึงมึงเก็บหินนี้ได้ป่ะ
เออ เก็บดีสวยดีว่ะ
เออ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของกุเขมรก็ได้
เออ เออ น่าจะใช่ งั้นเรากลับกันเถอะ
ไปไปดีใจจัง
เฮ้ยมึงเมื่อคืนนี้ฝันของกูเป้าน่ากลัวมาก
กูก็เหมือนกันมันเกี่ยวกับหินที่กุดเขมรว่ะ
เฮ้ย มึงก็ได้เหรอ
เฮ้ยพวกมึงก็ได้เหรอ
งั้นงั้นพวกเราเอาหินไปคืนกันเปล่า
ไปมึง
ทำไมพวกเราสภาพแบบนี้ไปทำอะไรกันมา
ก็ไปขุดเขมรมา เอาหินมาแค่นี้แหละ
งั้นเอาหินไปคืนเลยนะ บอกแล้วไม่เชื่อกัน จ้าจ้าพวกเราผิดเองแหละ งั้นพวกเราเอาหินไปคืนกันเถอะไป
ไป
รู้สึกดีขึ้นเป็นกองเลย
นี่นี่ฉันจะพาพวกเธอไปที่แห่งหนึ่ง
ที่ไหน
มาเถอะ
อะไรเนี่ย พามาดูทุ่งนาภูเขาทำไม
เอ้า นี่แหละทองหนึ่งแสนโกดของภูผาม่าน
ฮะทุ่งนาเนี่ยนะ
ใช่ ธรรมชาติ ป่าไม้ ความอุดมสมบูรณ์ของชาวภูผาม่านนี่แหละ ทองคำหนึ่งแสนโกด
รู้แล้วไม่น่าตามมาเลย ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ
รู้แล้วก็เปลี่ยนความคิดกันเถอะนะไม่สาย
จ้าจ้า
จ้าจ้า
คุณครูคะพวกหนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าความอุดมสมบูรณ์ของชาวอำเภอภูผาม่าน คือตำนานเมืองทองคำค่ะ
ใช่แล้วค่ะสิ่งที่ครูให้พวกเราทุกคนนะคะ ไปสืบค้นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของอำเภอของเราก็เพื่อจะให้พวกเรารู้จักรากเหง้าของเราเองว่าเราเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มีสิ่งที่พวกเราควรที่จะอนุรักษ์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไปค่ะ